สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้า สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ในเช้าวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้ พี่ๆมาชมพระกันนะครับมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆถึงจะมีไม่มากไม่มายแต่ก็นำเสนอพี่ๆในราคาหลักร้อยครับพี่ราคาถูกจริงๆขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับใจร้อนพี่โทรเลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า แล้วบอกไว้เลยครับพี่สำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใหม่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่ปิดกับทางร้านไปนะครับพี่ถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้มีพระพอสมควรนะครับพี่เนาะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าแล้วน้องจะพยายามกระชับเวลาให้พี่ๆนะครับหากในรายการไหนไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจพี่ทักไลน์น้องมาได้เลยเนาะแล้วอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมพี่ก่อนจะไปรับชมขอพี่ๆคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเอ้าวันนี้เริ่มต้นรายการแรกมาที่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้พี่อ่านั่งกระดานนะพี่เนาะล็อกเก็ตนั่งกระดานแบบนี้แล้วมีตลับสวยๆเลยนะพี่ตลับสวยๆหลังเป็นยันหนุมานอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีนะพี่นะล็อกเก็ตสวยๆมีตลับหนึ่งใบนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่รู้น้องจะลงกล้องให้พี่ได้หรือเปล่านะพี่นะเนี่ยเนี่ยครับพี่ ก็ยังดูคมชัดนะพี่เนาะดูตัวหนังสือหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามอย่างเนี้ยพี่ก็สวยงามดีเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่หลังหนุมานแบบเนี้ยมีตลับนะเป็นตลับหนึ่งใบนะพี่เป็นตลับนะเนี่ยตลับหนึ่งใบอย่างนี้เลยครับพี่เอ้าอย่างเงี้ยเปิดประเดิมรายการแรกเอาสี่ร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกเอาสี่ร้อยล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยสวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับรายการต่อมาเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณสวยๆแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่เหรียญเจริญพรล่างสวยงามดีครับพี่ออกวัดแจ้งนอกนะพี่เนาะเหรียญเนี้ยสองห้าสามหก ห้าธันวาสองห้าสามหกพี่ๆลองดูครับอย่างนี้เหรียญเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดนี่คมชัดมากที่พี่ดูรายละเอียดคมๆชัดๆนะพี่นะรายละเอียดคมชัดดีพี่ต่อโค้ดคมๆเนี่ยพี่หรือจีวรคมๆเจริญพรล่างคมชัดครับพี่เนี่ยพี่บจนวัดแจ้งนอกแบบนี้เนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เนี่ยตัวตัวหนังสือคมชัดดีครับพี่ตัวหนังสือคมชัดดีครับเนี่ยพี่ลองดูตัวยันคมๆตัวยันด้านหลังคมๆห้าธันวาสองห้าสามหกออกวันดีมากๆนะพี่เนาะวัดแจ้งนอกตัวหนังสือแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสี่ร้อยบาท อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบเอาแค่สี่ร้อยเท่านั้นครับพี่สี่ร้อยเท่านั้นเนาะรายการต่อมาสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ๆอย่างเงี้ยเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลี่ยมอย่างเงี้ยคลาสสิกดีครับพี่เลี่ยมคลาสสิกแบบนี้เลยนะพี่นะพี่ๆลองดูครับพี่ๆลองดูเลยเนี่ยพี่สิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ๆลองดูนี่อย่างนี้ครับพี่อ่าสองห้าหนึ่งสองเหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่อเงิน <coughs> ขออภัยครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสวยๆเลยพี่เนื้อหาประมาณเนี้ยเนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะนี่พี่ๆลองดูครับเนื้อหาประมาณนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูเนี่ยพี่ลองดูครับเนี่ยอ่ากรอบเขาเก่าไปนิดนึงนะพี่เนาะอาจจะลายไปนิดนึงพี่ๆลองดูแล้วกันอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับเนี่ยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับเลี่ยมเก่าๆแบบเนี้ยดูเลี่ยมเก่าๆเลยพี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่เนาะลองดูนะครับถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้นะพี่เนาะเก่าๆดีครับพี่เนี่ยดูเหรียญหล่อเก่าๆนะพี่ลองดูเนื้อหาประมาณนี้นะพี่เนาะกรอบเขาอาจจะเก่าไปนิดนึงกรอบอาจจะดูเก่าไปนิดนึงนะพี่เนาะลองดูลองดูอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้สองห้าหนึ่งสองหลวงพ่อเงินดูพี่ดูอย่างเงี้ยสวยงามโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาสี่ร้อยสิบทัศเอาสี่ร้อยพอครับพี่รายการต่อมาหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูเศรษฐีสามหนึ่งนะพี่เนาะหลวงปู่ดู เนี่ยพี่พรหมปัญญาเอ้ยพรหมปัญโยอย่างนี้ครับพี่วัดสะแกอยุธยานะพี่เนาะรายละเอียดนี่คมชัดมากๆครับพี่ต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆลองดูครับเนี่ยรายละเอียดคมๆตัวหนังสือคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ดูนะพี่เนาะเศรษฐีสามหนึ่งเนี่ยพี่ๆลองดูน้องลงกล้องให้พี่ดูครับเนี่ยรายละเอียดคมชัดดีไหมครับพี่รายละเอียดคมชัดดีไหมครับเนี่ยพี่ๆลองดูคมๆชัดๆเนี่ยพี่สองห้าสามหนึ่งนะพี่เนาะนี่ตัวยันคมตัวหนังสือคมหน้าตาหลวงหลวงปู่คมๆเนี่ยพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่หลวงปู่ดูมีต่อโค้ดนะพี่นะต่อโค้ดชัดเจนต่อโค้ดชัดเจนเนื้อทองแดงแบบนี้ครับพี่รายละเอียดคมชัดมากๆพี่ลองดูครับรายละเอียดคมๆชัดๆเลยครับพี่นี่รายละเอียดคมๆชัดๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับรายละเอียดคมชัดดีจริงๆครับพี่เอ้าลองดูครับพี่หลวงปู่ดูวัดสแกนนะพี่เนาะเศรษฐีสามหนึ่งอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท สี่ร้อยเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยอันเนี้ยพี่อันเนี้ยโอ้ผมดูคลาสสิกดีนะพี่เนาะพระปิดตาไม่ทราบที่ลงรักแล้วพี่ดูมีการถักอ่าเขาเรียกนะมัดเชือกใช่ไหมพี่มัดเชือกแบบเนี้ยพี่เนี่ยเออดูคลาสสิกดีพี่เออคลาสสิกดีเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่พระปิดตาเก่าๆดีพี่ลงรักปิดทองเนาะพี่เนาะเก่าๆพี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อหาประมาณเนี้ยจะไปดูเก่าๆหิ้งๆบ้านๆอย่างงี้ครับพี่เก่าๆหิ้งๆบ้านๆแบบนี้นะพี่นะลองดูเลยพี่ลองดูครับอย่างเงี้ยเนี่ยมีการมัดเชือกแบบนี้นะผมไม่ทราบที่จริงๆเนาะพี่เนาะไม่ทราบที่จริงๆพี่ๆลองดูเลยดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่จัดไปแต่บอกได้เลยว่าถ้าพระไม่ทราบที่นะพี่ๆส่วนใหญ่จะทราบกันดีน้องเปิดไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่อย่างเงี้ยเอาแค่สามร้อยบาท อย่างเงี้ยพระปิดตาเก่าๆเงี้ยพี่ลงรักปิดทองเงี้ยเก่าๆเงี้ยเอาแค่สามร้อยครับพี่ไม่ทราบที่เอาสามร้อยพอครับพี่รายการต่อมาพระคำข้าวพระคำข้าวอย่างเงี้ยพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนื้อขาวๆเลี่ยมเรียบร้อยเลยพี่นี่พี่ๆลองดูนะครับเลี่ยมเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับพี่คำข้าวสวยงามดีนะพี่เนาะคำข้าวเนื้อขาวๆขาวสวยๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยพี่ๆเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูนะพี่ดูชัดเจนดีไหมครับพี่เนี่ยชัดเจนดีไหมครับพี่ดูอย่างเงี้ยนะพี่เนาะเนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อขาวสวยดีครับพี่เนื้อขาวสวยดีครับพี่ด้านหลังก็ถือว่าคมชัดดีเนาะพี่เนาะคมชัดดีครับพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้ครับพี่เนี่ยลองดูนะครับเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่เอ้าลองดูนะพี่นะเอาอย่างเงี้ยเอาแค่สามร้อยบาท หลวงเหลือพระคำข้าวเงี้ยแค่สามร้อยครับพี่รายการต่อมาอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะพี่เนาะแต่น้องเนี่ยไม่ทราบว่าพิมพ์เนี้ยเขาออกเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะไม่ทราบจริงๆแต่ว่าดูรอยจานดูเนื้อตะกั่วเป็นหลวงหลวงปู่สุขครับพี่เป็นหลวงปู่สุขครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะไม่ทราบพิมพ์น้องบอกแล้วถ้าไม่ทราบพิมพ์เนี่ยแม่หวานพี่ๆแน่ๆงานนี้หวานพี่ๆแน่นอนนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่แต่เนื้อตะเกาเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วเก่าๆดีครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆเนื้อหาเก่าดีครับพี่ลองดูนะครับพี่แต่ผมไม่ทราบพิมพ์เนาะอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปเนาะพี่เนาะอย่างนี้คล้ายๆเอ่อประภามณฑลนะพี่แต่ไม่ไม่ทราบพิมพ์จริงๆพี่ไม่ทราบพิมพ์เนี่ยพี่ๆลองดูครับเนี่ยเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบเนี้ยพี่ออกสนิมแดงๆแล้วนะพี่นะออกสนิมแดงๆเลยครับพี่เนี่ยลองดูครับพี่ลองดูนะพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่เนี่ยพี่เนื้อตะกั่วแบบนี้นะพี่นะเนี่ยผมดูว่าเป็นรอยจานหลวงปู่หลวงปู่สุขเหรอพี่อย่างนี้นะพี่เนาะอย่างนี้นะครับพี่ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยเนาะดูพี่ดูเนื้อหาดูสะใจอย่างเงี้ยพี่เนื้อหามันสะใจแบบเนี้ยครับพี่เนี่ยโอ้โหดูตะกั่วอย่างเงี้ยพี่เกือบระเบิดแล้วนะพี่เนี่ยมีรอยปะทุแล้วนะพี่ลองดูนะครับเนื้อหาประมาณนี้พี่ ตะกั่วแบบเก่าๆแบบนี้เนาะพี่เนาะอ่าอันเนี้ยผมไม่ทราบพิมพ์เนาะพี่เนาะเอาไปสี่ร้อยบาท เป็นพระหลวงปู่สุขเลยพี่เนี่ยเนี่ยลองดูครับพี่เอาไปสี่ร้อยพอพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆเอาไปสี่ร้อยรายการต่อมาอีกหนึ่งรายการยอดนิยมครับพี่นี่เลยพี่ลองดูครับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมเอ่อรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมปีสองห้าแปดสองนะพี่เนาะพี่ๆลองดูเนื้ออัปปาก้านะเนื้ออัปปาก้าสวยงามดีครับพี่เนื้ออัปปาก้าสวยๆอย่างเงี้ยครับพี่ดูดูใต้ฐานมีรอยจานชัดเจนโอ้โหรอยรอยจานคมชัดมากๆครับพี่เอาพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่อ่ารูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนี่ครับพี่ลองดูนะเนี่ยพี่ดูเม็ดตาคมๆรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีนะพี่เนาะเนื้ออัลปาก้าแบบนี้ครับพี่เก่าๆดีครับพี่เนี่ยบ้านๆเก่าๆดีครับพี่เนี่ยดูอย่างนี้เลยครับพี่ดูอ่าพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมอย่างนี้หลวงพ่อเดิมรายละเอียดก็ถือว่าคมชัดดีนะพี่รายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีนะครับเนี่ยมีรอยเก็บตะไบอย่างนี้นะพี่เนาะในซอกคอเห็นรอยตะไบไหมครับพี่เนี่ยในซอกคอโอ้โหดูรอยตะไบแบบนี้พี่เนี่ยตามสไตล์พระปั๊มนะพี่เนาะพระปั๊มเนี่ยพี่ดูอือดูอันเนี้ยดูแตกข้างหลังเนาะพี่เนาะมีเนื้อเกินด้านในนะพี่ๆลองดูครับเนี่ยพี่ดูนี่อย่างนี้เนื้อหาประมาณนี้แล้วพี่ดูต่อโค้ดโอ้ยไม่ใช่ต่อโค้ดรอยจานคมชัดมากๆรอยจานคมชัดมากๆครับองค์นี้เนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่หลวงพ่อเดิมเนี่ยพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมเนี่ยอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ รูปหล่อยอดนิยมนะพี่เนาะเอ้ยรูปเหมือนปั๊มยอดนิยมนะครับพี่เนาะอย่างเงี้ยเอาไปหกร้อยบาท หลวงพ่อเดิมเอาหกร้อยพอพี่เนื้ออัปปาก้าด้วยนะเอารายการต่อมาไปเจอกับรูปหล่อยอดนิยมอีกหนึ่งรายการนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอย่างนี้ครับพี่พิมพ์นิยมนะพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมดูเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ๆชอบไหมครับโดนใจพี่ๆไหมครับลองดูนะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูครับอย่างนี้เลยครับพี่นี่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหน้าตาประมาณนี้ผิวพรรณประมาณนี้เลยพี่ผิวพรรณเนื้อหาผิวพรรณประมาณนี้นะพี่นะลองดูนะพี่เนาะลองดูเลยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนื้อหาอย่างเงี้ยสวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเลยพี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะครับพี่ลองดูเนี่ยดูผิวพรรณประมาณนี้ผิวพรรณประมาณนี้เลยครับพี่เอ้าลองดูครับพี่ลองดูเนาะอย่างเนี้ยครับพี่นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมใต้ฐานประมาณนี้ใต้ฐานแบบนี้นี่พี่ๆลองดูนะอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่เอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่โหดูราคาราคาจะเบาไปไหนถูกไปไหนนะพี่ลองดูนะครับถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะบอกแล้วเอามาแบ่งปันทุกรายการเอามาแบ่งปันราคาหลักร้อยทุกรายการพี่ๆลองดูครับอันนี้เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาเขาถ้ำบุญนาคนะพี่เนาะเขาถ้ำบุญนาคแบบนี้พี่ๆลองดูครับอ่าต่อโค้ดด้วยนะพี่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีวัดเขาถ้ำบุญนาคหลวงปู่ศรีชันทศิริเนาะพี่เนาะสองห้าหนึ่งเจ็ดอย่างนี้ครับพี่ลองดูนี้เหรียญอายุยืนสวยงามดีครับพี่เหรียญสวยงามดีครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูรายละเอียดยังถือว่าคมชัดดีนะครับพี่นี่ตัวยันปั๊มยันคมคมชัดๆดีรายละเอียดถือว่าคมชัดพี่ดูตัวหนังสืออายุยืนคมชัดดีนะครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่ๆลองดูเลยครับพี่เนี่ยโอ้โหเนื้อทองแดงสวยงามจริงๆครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้นะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูครับนี่ตัวยันถือว่าคมชัดดีครับพี่นี่ต่อโค้ดนะต่อโค้ดอย่างนี้ครับพี่สอเสือนะพี่เนาะเนี่ยลองดูครับพี่ตัวยันคมชัดดีครับพี่เนี่ยตัวยันคมชัดดีตัวหนังสือคมชัดสองห้าหนึ่งเจ็ดคมคมชัดๆเลยพี่หลวงปู่ศรีอย่างนี้นะพี่เนาะหลวงปู่ศรีสวยงามดีครับพี่เอ้าอย่างนี้นะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทเหรียญหลวงปู่ศรีก็เอาแค่สี่ร้อยครับพี่บอกแล้วเอามาแบ่งปันจริงๆพี่รายการต่อมา พระปิรันซุ้มประตูแบบนี้ครับพี่นี่พี่ๆลองดูนะพระปิรันซุ้มประตูเนื้ออย่างนี้เนื้อหาประมาณนี้พี่ๆลองดูอ่ะอย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆบอกชอบจริงๆเลยพระปิรันมีอีกไหมนี่น้องไปหามาให้นะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่นี่อย่างนี้เลยนะพี่ๆลองดูนะครับพี่ๆลองดูเลยนี่ครับพี่พระปิรันสมเด็จพระปิรันซุ้มประตูอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยยังพอเห็นรายละเอียดบ้างนะพี่นะยังเห็นรายละเอียดบ้างนะพี่เนาะลองดูครับพี่เนื้อเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้นะครับพี่เนาะนี่เลยครับพี่อย่างนี้อย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยเนื้อมันๆเก่าๆอย่างนี้ครับพี่เนี่ยดูอย่างนี้เลยครับนี่พระปิรันสมเด็จพระปิรันซุ้มประตูนะพี่เนาะอ่าสมเด็จพระปิรันซุ้มประตูอย่างนี้ครับพี่เอาสี่ร้อยบาท สมเด็จพระปิรันซุ้มประตูเอาแค่สี่ร้อยนะครับพี่รายการต่อมาอันเนี้ยเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมเนี่ยครับพี่ไม่รู้พี่ๆทราบหรือเปล่านะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะพี่เนาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะพี่เนาะหล่อโบราณเก่าๆอย่างเงี้ยครับพี่ตัวยันด้านหลังเนี่ยเขาเลือนหายไปเยอะพอสมควรเลยนะพี่เนาะตามโอ้โหอายุเลยครับพี่สองสี่กว่าสองสี่กว่าน้องไม่มั่นใจเรื่องปีพศนะพี่นะแต่ดูว่าเหรียญเก่าดีครับพี่เหรียญหล่อโบราณเก่าๆสวยงามดีครับพี่ลองดูเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่หลวงพ่อกล่อมเนาะพี่เนาะหลวงพ่อกล่อมนี่วัดโพธาวาสอย่างนี้ครับพี่โอ้โหสวยงามดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบเหรียญหล่อเก่าๆจัดไปพี่จัดไปนะพี่เนาะน้องเอาไม่แพงน้องเอาไม่แพงอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมอย่างเนี้ยพี่ลองดูนะคิดตามสภาพเลยพี่ราคาตามสภาพเลยครับพี่ลองดูนะเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้นะพี่น้องเนื้อหาประมาณนี้เลยครับพี่ลองดูนะอย่างนี้พี่ๆลองดูเลยน้องคิดไม่แพงอย่างเงี้ยพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่น้องเห็นตัวยันลางๆนิดนึงพี่อย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมอย่างเงี้ยพี่เอาสามร้อยพอครับพี่โอ้โหดูราคาสิ ราคาแบ่งปันสบายกระเป๋าจริงๆนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญคล้องใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่คล้องใหญ่สวยๆนะพี่นะสองห้าหนึ่งสองสวยงามดีครับพี่เนี่ยเหรียญคล้องใหญ่สวยงามครับพี่นี้อย่างนี้นะพี่นะเหรียญคล้องใหญ่หลวงปู่มั่นนะพี่เนาะหลวงปู่มั่นภูริภูริทัตโตพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยอ่าหน้าตาคมชัดริ้วจีวรยังดูคมชัดดีครับพี่เนี่ยตัวหนังสือคมๆอาจารย์มั่นนะพี่เนาะภูริทัตโตสองห้าหนึ่งสองแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้รายละเอียดเหรียญออกแบบมาได้สวยงามครับพี่ผมชอบนะเหรียญนี้ออกแบบดีเออเขาเรียกว่าอะไรนะออกแบบเหรียญได้สวยงามจริงๆครับพี่เนี่ยดูโอ้โหดูคมชัดดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยด้านหน้าก็สวยแล้วนะพี่เหรียญกลมๆน่ารักน่าใช้นะพี่นะด้านหลังเนี่ยผมชอบจริงๆพี่นะชาเอ้นะโมพุทธายะแล้วเป็นโค้งอย่างเงี้ยพี่โค้งโอ้โหโด่งดังแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่เนี่ยอ่าอย่างนี้ครับพี่นี่โค้งอย่างนี้โค้งใหญ่สวยงามจริงๆครับพี่ดูตัวหนังสือครับพี่ดูรายละเอียดนี่คมชัดแกะได้คมชัดลึกมากๆนะพี่เนาะออกแบบเหรียญได้สวยงามจริงๆครับพี่ผมยอมรับเลยเหรียญเนี้ยสวยงามจริงๆครับพี่ดูนี่ดูรายละเอียดรอบเหรียญครบคมชัดดีไหมครับพี่คมชัดดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะเหรียญคล้องใหญ่หลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท เหรียญคล้องใหญ่หลวงปู่มั่นเอาสี่ร้อยแล้วพี่ๆครับใกล้จะหมดแล้วนะวันนี้ใกล้จะครบแล้วนะพี่ถ้าชอบรายการไหนรีบทักทายน้องนะครับเหรียญเอ้ต่อมาครับพี่เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบเนี้ยอือดูพี่ดูเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยครับพี่อย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะสมเด็จปกโพแบบนี้ น้องบอกเลยว่าเอามาแบ่งปันโอ้โหราคา ราคาโดนใจพี่ๆแน่ๆอย่างเงี้ยราคาโดนใจพี่ๆแน่ๆนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาประมาณนี้นะพี่เนาะเนื้อหาประมาณนี้ครับพี่เนี่ยอาจจะแหมไม่ค่อยสวยนิดนึงนะพี่เนาะย่อนสวยเพราะโดนแบบอะไรคุมๆอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยเหมือนอะไรอย่างงี้นะพี่เนาะประมาณนี้พี่ย่อนสวยเป็นนิดนึงถ้าพี่ชอบจัดไปแล้วผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยพี่โอ้โหเบาสบายกระเป๋าจริงๆแล้วพี่เบาสบายกระเป๋าจริงๆครับพี่เนี่ยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่เนาะเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้เลยนะพี่นะเนี่ยครับเนื้อหาประมาณเนี้ยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพี่ๆลองดูเลยเนาะสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะเนื้อหาประมาณนี้โอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยมีเส้นเกษาติดด้วยเอ้ามีเส้นเกษาด้วยเหรอเอ้าลองดูนะพี่นะมีเส้นเกษาด้วยครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะโอ้โหราคาสามร้อยบาท สมเด็จ ปกโพหลวงปู่โต๊ะเอาสามร้อยแล้วพี่ดูราคาโดนใจไหมครับพี่รายการต่อมาใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะนี่แหละครับพี่เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่เนาะหลวงปู่ทิมอิสริโกด้านใต้ต่อโค้ดด้วยนะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดสวยงามดีครับพี่อายุครบเก้าสิบห้าปีหลวงปู่ทิมเจริญพรบนพี่ๆลองดูรายละเอียดเหรียญคมชัดดีจริงๆครับพี่ที่ที่ระลึกในการสร้างศาลาศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองเนาะพี่เนาะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูครับเนี่ยพี่ดูนี่พี่ๆดูรายละเอียดหน้าตายังดูคมชัดดีนะพี่นะรายละเอียดหน้าตายังคมชัดแล้วพี่ดูต่อโค้ดทอทหารคมคมมีต่อโค้ดอย่างนี้โอ้คมชัดดีครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกอายุเก้าสิบห้าปีลองดูนะครับพี่เนาะสวยงามครับพี่เหรียญเจริญพรบนแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อหารายละเอียดประมาณนี้นะพี่นะลองดูเลยพี่ชอบจัดไปพี่ๆลองดูครับตัวยันคมชัดเจนมากๆตัวยันคมๆชัดๆครับพี่นี่ต่อโค้ดจนแบบเขาเรียกว่าดุ้งกลับมาถึงด้านหลังเหรียญนะครับพี่ตอกแบบโกรธใครก็ไม่รู้นะพี่วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่เนาะโอ้โหดูพี่ดูต่อโค้ดคมๆเนี่ยพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่ดูหูเหรียญประมาณนี้หูเหรียญประมาณนี้นะพี่นะเอาลองดูครับพี่ลองดูนะครับอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยพี่เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาทดูวันนี้ราคาสำหรับวันอาทิตย์เลยพี่พิเศษสำหรับวันอาทิตย์เลยครับพี่รายการสุดท้ายเสียนโตหลวงปู่ทวดสองห้าศูนย์เอ้ยสองพันห้าร้อยนะพี่เนาะด้านหลังอาจารย์ทิมแบบเนี้ยสวยงามดีครับพี่เนี่ยครับพี่เหรียญสวยงามเนาะเสมาหลวงปู่ทวดอ่าเสียนโตนะพี่เนาะอ่าผมขอเรียกว่าเสียนโตแล้วกันเรียกว่าให้มันสุภาพนิดนึงนะพี่เนาะให้สุภาพนิดนึงนะครับพี่อย่างนี้เหรียญเสียนโตหลวงปู่หลวงปู่ทวดด้านหลังอาจารย์ทิมปีสองพันห้าร้อยพี่ไม่ต้องห่วงเลยรายละเอียดคมชัดดีมากๆพี่รายละเอียดคมชัดดีมากๆครับพี่เหรียญทองแดงนะเหรียญนี้ไม่ได้ลมดำนะพี่เนาะเหรียญทองแดงไม่ได้ลมดำหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดชัดเจนคมชัดครับพี่เสมาคมคมในซุ้มเสมาคมคมตัวหนังสือคมชัดดีครับพี่ดูหน้าตาคมชัดดีครับพี่เนี่ยรายละเอียดหน้าตาคมชัดนี่พี่ให้ดูด้านหลังเลยอาจารย์ทิมคมคมชัดๆแบบนี้ตัวหนังสือคมชัดพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมอย่างนี้ครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสวยงามดีครับพี่เนี่ยเหรียญสองพันห้าร้อยสวยงามจริงๆครับพี่เสียนโตหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดสวยๆเลยนะพี่นะ ปี สองพันห้าร้อย เอาแค่ สี่ร้อย บาท เอ้า ครบแล้วพี่วันนี้เสียงกริ่งขึ้นมาแล้วรัวๆแล้วแสดงว่าวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนทุกรายการแล้วนะครับ พี่ๆชอบรายการไหนจัดไป พี่ๆชอบรายการไหนจัดไปอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนทักทายน้องได้เลยพี่ ทักทายมาเลยพี่ ยินดีให้บริการน้องแค่พี่ทักทายมาเนี่ยน้องก็ดีใจมากๆเลยนะครับพี่ เอาลองดูครับพี่ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ วันนี้น้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ